แสงสว่างของชีวิตเป็นตัวขับเคลื่อนให้ก้าวเดินไปสู่ความสำเร็จ ในบางครั้ง ความคิดแบบเดิมๆ อยู่ในกรอบและระบบเดิมๆ อาจทำให้เราไปไม่ถึงจุดหมาย บริษัทดับเบิลพายจำกัด ผู้ริเริ่มค้นคว้า วิจัยผลิตซอฟต์แวร์ด้านการจัดการ และระบบบริหารครบวงจร ที่สามารถทำให้ธุรกิจคุณก้าวสู่ความเป็นผู้นำด้วยระบบที่ง่ายที่สุด และแม่นยำที่สุดของทุกกิจกรรมในองค์กร ทุกๆ โปรแกรมของบริษัทดับเบิลพายจำกัด ผ่านกระบวนการคิดวิเคราะห์ ออกแบบจากหลากหลายส่วน ที่ผสมผสานทั้งนวัตกรรม และประสบการณ์ในเชิงข้อมูลของผู้ใช้งานจริง สู่การออกแบบซอฟต์แวร์อย่างเหนือชั้น ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เราและทีมฝ่าฟันวิกฤตต่างๆ และเรียนรู้ทั้งองค์กร มุ่งมั่น ทุ่มเท พัฒนาผลิตนวัตกรรมซอฟต์แวร์ใหม่ๆ อย่างต่อเนื่อง เพราะเราเชื่อว่าระบบต่างๆ ในการบริหารจัดการสามารถออกแบบได้ ปัจจุบัน ความสำเร็จที่เราภาคภูมิใจ และพร้อมที่จะเป็นแสงนำทางคือ ชุดโปรแกรมอัจฉริยะ ดีพาย Suite ดีพาย Suite เป็นนวัตกรรมเทคโนโลยีระบบโปรแกรมขนาดใหญ่ ที่ครอบคลุมและเชื่อมโยงทุกบทบาทของกิจกรรมในองค์กร ตลอดจนการบริหารจัดการอนาคต และกลยุทธ์ของธุรกิจทุกรูปแบบ จากวิสัยทัศน์และความตั้งใจของดร.เสวตนันท์และคุณเจนจิราประยูรรัตน์ที่จะเป็นที่สุดของผู้ออกแบบ และผลิตซอฟต์แวร์ด้านการบริหารจัดการ และเดินหน้าสู่ความเป็นเลิศในทุกๆด้าน รวมถึงการสร้างความสมดุลของธุรกิจ ปัจจุบันเราคือผู้นำตัวจริง
เราคิดโดยการพิเคราะห์พิจารณาจากปัญหาที่เขามี จากปัญหาของการที่ใช้ซอฟต์แวร์หรือการดำเนินธุรกิจ แล้วเราคิดในการแก้ปัญหาเหล่านั้นอย่างยั่งยืนและเป็นระบบ ทุกครั้งที่เรามีโอกาสสร้างซอฟต์แวร์ใหม่ เราจะทุ่มเทที่เป็นประสบการณ์ที่ผ่านมาทั้งหมด ลงไปในซอฟต์แวร์ตัวใหม่นั้นๆ ด้วยแนวความคิดว่ามันจะต้องง่ายสำหรับผู้ทำงาน ผู้ใช้งาน และแม้แต่ผู้ให้บริการค่ะ
นอกจากนี้ บริษัท Double Pie จำกัด ยังมีทีมผู้เชี่ยวชาญให้คำปรึกษา และเสนอแนะเกี่ยวกับโปรแกรมที่เหมาะกับแต่ละธุรกิจ อีกทั้งจัดฝึกอบรมการใช้โปรแกรมสำหรับผู้ที่สนใจทั้งรายบุคคลและองค์กร เพื่อให้ลูกค้าสามารถใช้งานซอฟต์แวร์ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ อีกทั้งแนะนำองค์ประกอบต่างๆ ที่มีปัจจัยต่อการบริหารธุรกิจ ให้ก้าวข้ามอุปสรรค เดินหน้าสู่ความเป็นผู้นำไปพร้อมๆกันกับเรา
ซอฟต์แวร์ ผมว่าเป็นธุรกิจที่ละเอียดอ่อน ที่จะต้องผสมผสานความเป็นจริงของเนื้องาน เข้ากับชีวิตคนทำงาน เข้ากับกระบวนการขั้นตอนการทำงาน เข้ากับความถูกต้อง และที่สำคัญที่สุด จะต้องรองรับเทคโนโลยีในอนาคต
ปัจจุบัน ซอฟต์แวร์บัญชีสำเร็จรูปและบริหารจัดการองค์กรของบริษัท Double Pie จำกัด มีส่วนสำคัญในการพัฒนาบริษัทชั้นนำต่างๆของประเทศ วันนี้เมื่อโลกธุรกิจไม่มีวันหยุดนิ่ง ขับเคลื่อนแข่งขันอยู่ตลอดเวลา Double Pie พร้อมสนับสนุนจัดการระบบในองค์กรทำให้ธุรกิจเดินหน้าสู่ความเป็นผู้นำ บริษัท Double Pie จำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายโปรแกรมอัจฉริยะ